วันนี้มาคุยเรื่องของแนวทางการปรับปรุงระยะเวลาการพิจารณาอนุญาตของทางราชการนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามพรบการอำนวยความสะดวกและพิจารณาอนุญาตของทางราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ทำไมต้องมีการปรับ ก็เพื่อเป็นการตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ อยากจะประกอบกิจการในประเทศไทยเรา เพราะว่าได้ทราบขั้นตอนวิธีการและก็ระยะเวลาการแล้วเสร็จที่ชัดเจนนั่นเองก็เกิดการจูงใจ อยากจะให้เข้ามาลงทุนประกอบกิจการในประเทศไทย ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยและก็คนไทยควบคู่กันไปด้วยนะคะ การปรับแนวทางในครั้งนี้นะคะ ก็มีการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางมาตรฐานนะคะ เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้นำไปปรับใช้ในทุกๆหน่วยงานของภาครัฐกันเลยทีเดียวนะคะ เช่นจะต้องมีการเขียนแผนผังการติดต่อราชการ ระยะเวลาการแล้วเสร็จนะคะ สมมุติว่าไปติดต่อเรื่องของที่ดินนะคะ ไปโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ต้องไปติดต่อที่โต๊ะไหนเอกสารอะไรกันบ้าง และก็ระยะเวลาการแล้วเสร็จนะคะ ต้องแสดงเอาไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน ประชาชนก็ได้ทราบไม่ต้องเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายเดินทางมาติดต่อราชการกันหลายครั้ง มาที่เดียวก็ได้ทราบกันแล้ว หรือมาติดต่อวันนี้ไม่เสร็จนะคะ พรุ่งนี้กลับไปรอที่บ้านนะคะ หรือว่านัดหมายมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ประหยัดทั้งเวลาค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แนวทางในการปรับปรุง ก็เพื่อที่จะตอบโจทย์นะคะ ของพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการอย่างที่ว่านั่นแหละนะคะ ให้มาติดต่อบริการของภาครัฐนะคะ ได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้น มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลง แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับสถานประกอบการและก็พี่น้องประชาชนนั่นเอง ซึ่งต่อไปนี้หน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็จะใช้แนวทางนี้ล่ะค่ะ เป็นมาตรฐานเดียวกันในทุกๆการบริการของหน่วยงานภาครัฐนะคะ ผลประโยชน์ที่จะเกิดก็คือเราเราท่านท่านผู้รับบริการและก็สถานประกอบการต่างๆนั่นเองค่ะ